สำหรับสเปคกล้องของ Wiko T10 นะครับ ด้านหลังนั้นก็จะให้กล้องที่ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านหน้าตัวนี้นะครับ กล้องจะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล โดยทั้ง 2 กล้องนั้นก็รองรับการถ่ายวิดีโอได้ทั้งคู่นะครับ โดยด้านหลังนั้นถ่ายได้ที่ 1080 ส่วนด้านหน้านั้นก็อาจจะด้อยลงมานิดหน่อย เพราะว่าเรื่องของความละเอียดเป็นหลักครับ ในส่วนของฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็มาพร้อมกับโหมดถ่ายภาพที่เรียบง่ายนะครับ มีทั้งโหมดวิดีโอนะครับ 1080 สามารถกดถ่ายนะครับ เป็นทั้งรูปแบบอื่นๆได้ เช่นเร่งเวลาก็คือ time lapse นะครับ พาโนรามาถ่ายภาพกลางคืน แล้วก็โหมดมืออาชีพนะครับ การถ่ายภาพปกตินะครับ แล้วก็มีหน้าสวย หน้าสวยเราสามารถใส่ Beauty Mode หรือว่าจะเป็นพวกฟิลเตอร์ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูในส่วนของฟีเจอร์กล้องหน้าที่จะได้รับชมต่อไปนี้ครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ อันนี้ต้องบอกไปก่อนถ้าเสียงเบาก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเร่งสุดๆแล้วนะครับ ก็จะมีโหมดตั้งแต่ปกตินะครับ หน้าสวย เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์ต่างๆ ปรับเรื่องของ shading แล้วก็เรื่องของสภาพผิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงความใสคือมันเอาซะแบบเนี่ยดูดิ แบบขนาดมีหนวดเนี่ยยังแบบโหฟุ้งฟิ้งได้เบอร์นี้นะฮะ ส่วนวิดีโอนะครับก็โหเซอร์ไพรส์นะ มือถือแค่ 3,590 บาทถ่ายได้ Full HD โอ้โหทำเล่นไป แต่ว่าทั้งหมดอื่นๆนั้นอ่ะ มันจะใช้งานได้เฉพาะโหมด Time Lapse นะครับ แค่โหมดเดียวเท่านั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลา อันนี้เป็นการทดลองใช้ Wiko T10 นะครับในการซูมนะครับ มันสามารถซูมได้นะครับ ได้ถึง 5 เท่านะครับ สังเกตว่าภาพนั้นค่อนข้างแตกน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับมือถือในงบประมาณแค่ 3,500 ครับ ทดลองถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Wiko T10 นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเจอแสงออกมานะครับ ถ้าเป็นแสงที่ข้างหน้าเยอะนะ หน้าเราจะมืดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราหันหาแสงเลยนะครับ มันก็จะพยายามปรับ balance ให้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ากล้องมือถือตัวนี้ไม่มี HDR นั่นเองครับ มันก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายในที่แสงน้อยของ Wiko T10 ครับ ดังนั้นเนี่ยภาพออกมาก็จะมี noise อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าตามสเปคของเครื่องที่อาจจะไม่ได้สูงมากมายนักครับ